สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอน Basic Python นะครับ เกี่ยวข้องกับ Facebook นะครับผมก็คือ จะเป็น Basic เริ่มต้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำ Python นะครับไปใช้งานกับตัว Facebook ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการเพจโพสต์หรือว่าการอ่านค่าข้อมูลต่างๆนะครับของ Facebook นะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ตัว Web Scraping นะครับ จะไม่ได้ใช้ตัวแบบตัว Request หรือว่าไปอ่านซุปพวกนี้นั่นเข้ามานะครับ ก็คือใช้เป็นตัว Library ของ Facebook นะครับ ก็จะมาสอนกันนะครับ วันนี้ก็เป็น basic เริ่มต้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนติดตั้งตัว Library ก่อน แล้วก็ การเขียนโค้ดคร่าวๆนะครับ เพื่ออ่านค่า นะครับ เพื่ออ่านค่า user ของเราออกมานะครับ ก็คือ user ชื่อ Facebook ของเราอะไรประมาณนี้ง่ายๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไปในขั้นตอนอื่นนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับก็ต้องติดตั้งก่อนนะครับ ผมก็ pip นะครับ install นะครับFacebook นะครับ แล้วก็ขีดนะครับ SDK นะครับ แบบนี้ ติดตั้งก่อนนะ ก็คือตัวนี้นะครับ pip install นะครับ Facebook SDK <coughs> เสร็จแล้วก็ enter ไปนะครับ ก็รอให้มันติดตั้ง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค ทีนี้เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ฟอร์มเข้ามาใช้งานนะครับ Facebook นะครับ import จริงๆเราสามารถ import เข้ามาได้เลยนะครับ import Facebook นะครับหรือใครจะเป็น @fb สั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราเลยนะฮะ เอาเป็นสั้นๆแล้วกันเป็น fb แล้วกันนะครับย่อชื่อให้มันสั้นลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การที่จะใช้ Facebook เนี่ยมันจะต้องมีการใช้โทเค็นเข้ามานะครับ อันดับแรกก็สร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับโทเค็นเท่ากับ string แบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ สร้างตัวแปรตัวหนึ่งเข้ามานะครับผมแอดเขียนใช้คำว่า API แล้วกันนะครับแอดจะใช้ชินกับคำนี้ก็คือตัวแปรนะครับ ให้มันเท่ากับ fb นะครับ dot <coughs> dot graph API นะครับ แล้วก็วงเล็บนำโทเค็นเข้ามาใส่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะต้องใช้ตัวโทเค็นเราก็ต้องไปเอาโทเค็นก่อนนะครับ ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ไปว่า Facebook SDK นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเข้าสู่หน้า Facebook for Dev นะครับ ก็มาที่ตัวเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ล็อกอิน Facebook นะ ก็มาเข้าสู่ระบบก่อน นะครับเดี๋ยวแอดขอล็อกอินก่อน โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็ล็อกอิน Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในการที่เราจะ ใช้โทเค็นมานะครับเราก็มาที่ตัวแอปของฉันนะครับแอปของฉันกดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ทีนี้ก็มากดที่สร้างแอปนะครับก็คือเราต้องสร้างขึ้นมาก่อนทีนี้มันก็จะมีให้เลือกนะครับมีธุรกิจผู้บริโภคเกมทันใจนู่นนั่นนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับเลือกว่าไม่มีเลือกคำว่าไม่มีนะครับแล้วก็กดดำเนินต่อนะครับ อันข้างล่างสุดทีนี้นะครับชื่อที่แสดงของแอปนะครับก็อารมณ์เหมือนตั้งชื่อ API แล้วกันนะครับก็ใช้คำว่า Python แล้วกันนะครับก็คือหรือว่าจะเป็นชื่อเพจชื่ออะไรของเราก็ได้นะครับก็คือตั้งขึ้นมาไว้เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะสร้างไอ้ตัวเนี่ยก็คือเราสามารถสร้างได้หลายอันดังนั้นเราก็ตั้งชื่อมันไม่ซ้ำกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็กดสร้างแอปไปไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรมันนะ ก็แค่พิมพ์ชื่อก็พอนะครับแล้วก็สร้างแอปขึ้นมานะครับเสร็จแล้วมันก็จะฟ้องนะครับให้ใส่ user password ไม่ใช่ให้ใส่ password นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็กดส่งนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งที่เราก็จะได้หน้าแบบนี้เข้ามา เมื่อได้หน้าแบบนี้แล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเลื่อนเข้ามา ข้างล่างมันก็จะมีหลายหลายอันเลยนะครับก็จะมีเอกสารให้อ่านด้วยนี่นั่นนะครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดเราใช้งานในงาน Python เนี่ยมาที่เครื่องมือนะครับหรือว่า Tool เนี่ยนะครับมาที่อันแรกเลยนะครับ Graph API นะ Explorer เนี่ยนะครับก็กดเข้ามานะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วทีนี้ก็จะเข้ามาสู่ในหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับเรายังไม่มีโทเค็นเราก็ต้องกดสร้างโทเค็นก่อนนะครับก็กดตัวนี้ขึ้นมานะครับGeneral นะครับผม General <laughs> ก็กดปุ๊บนะครับมันจะเด้งหน้าเข้ามาแบบขอสิทธิ์การเข้าถึงนะครับก็กดดำเนินการไปนะครับภายใต้ชื่อ Facebook ของเราเนาะ กดดำเนินการนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้โทเค็นมาแล้วนะครับ ก็กด Copy ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับโทเค็น ได้มาแล้วนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับข้อมูลที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับลองกดคำว่าส่งดูตรงนี้ นะครับมันก็จะส่งข้อมูลออกมาก็คือเราจะได้เป็น ID ของเรานะครับแล้วก็เป็นชื่อ Facebook ของเรานะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับกดส่งดูได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาปริ้นออกมาดูนะครับก็เป็น Print API นะครับ dot get object นะครับ แล้วก็มีแบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วกด run นะครับปุ๊บ สิ่งที่เราจะได้มานะครับ เราจะได้เหมือนนะครับเหมือนกับตัวในหน้าของ Facebook เลยก็คือส่งตัวนี้ออกมานะครับ ข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยจะเป็น dictionary นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ name เราก็ใส่ name เข้าไปนะครับ ใส่ name เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลเยอะๆ เราก็สามารถ for loop ได้นะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราไปใช้ในอนาคตเนาะ อย่างเช่นการดึงข้อมูลโพสต์ของเรานะครับ ในแต่ละวันที่เราโพสต์นี่นั่นนะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้ โอเคนะครับ อันนี้คือการอ่านข้อมูลส่วนตัวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการข้อมูลอย่างอื่น อย่างเช่นอะไรอะวันเกิดแล้วกันนะครับ birthday นะครับ ก็มาตรงนี้เนี่ยนะครับ ตรงสิทธิ์การขออนุญาตนะครับ ก็ตรงนี้เราก็ต้องเพิ่มสิทธิ์เข้าไปว่าเราต้องการที่จะขอ user birthday นะครับ ก็คือการอ่าน birthday ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเยอะแยะเลยนะ แล้วก็มาดูได้เนี่ย user link post รูปภาพวิดีโอ event friend นู่นนั่นก็มี อันนี้เดี๋ยวลองเป็นตัว birthday แล้วกันนะครับ เพิ่ม birthday เนาะ user นะครับ แล้วก็ birthday นะครับ กดปุ๊บ ทีนี้เมื่อกด user birthday เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องกดสร้างโทเค็นใหม่นะครับ มันก็ขอสิทธิ์ใหม่อีกรอบหนึ่ง เราก็กดอนุญาตไปนะครับ กด ดำเนินการต่อไปนะครับ เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะได้เป็นตัว birthday เข้ามานะครับ ทีนี้เราก็ในตัว send เนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่มันส่งเนี่ยก็ ยังส่งเป็นตัว นพรัตน์อยู่ ก็คือตัวชื่อ user เราอยู่นะครับเราก็มาเพิ่มตรงนี้ แล้วก็เพิ่มแล้วก็กด birthday นะครับกด send ดู ปุ๊บมาทีนี้ข้อมูลที่เราได้เราก็จะได้ ID ได้ name ได้ birthday มาแล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้พอเรา run ตรงนี้เนาะ พอเรา run ไอ้ตรงนี้เนี่ยออกมาเนี่ย มันได้แค่เหมือนเดิมก็คือ name ID อยู่นะครับ birthday ไม่มานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเอา birthday นะครับ เราต้อง ใช้คีย์คำสั่งในการเรียกใช้งานนะครับ ก็คือเป็น field นะครับตัวนี้ คล้ายๆเหมือนสร้าง field ขึ้นมานะครับ แบบนี้ เท่ากับ birthday นะครับ เราจะมาพิมพ์ตัวนี้ก็ได้นะมาพิมพ์ตัวนี้เอาก็ได้นะครับ ปึ๊บ fields นะครับ เท่ากับ string แล้วก็ตามด้วย birthday นะครับ ก็คืออันนี้เลยปึ๊บก๊อปมา เอามาวางเข้าไปนะครับหรือจะสร้างตัวแปรก็ได้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ทีนี้เมื่อกด run นะครับออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เป็นตัว birthday ออกมานะครับ เห็นไหมครับได้ birthday ออกมาด้วยก็คือวันเกิดของเรา โอเคครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ basic แบบง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราต้องการอะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะ ขอได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดบางทีเวลาที่เราอัปเดตนะครับตัวโทเค็นขึ้นมาเนี่ยก็ Copy token แล้วก็มาเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีข้อมูลที่เราขอเข้าไปเพิ่มสิทธิ์เข้าไปเนี่ย บางทีแล้วโทเค็นมันก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ บางทีมันก็จะเปลี่ยนเราก็ต้องมาเปลี่ยนโทเค็นด้วยนะครับอันนี้เหมือนมันเพิ่มเข้ามาเลย นะครับ ทุกครั้งที่เริ่มกดสร้างโทเค็นใหม่เนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมนะ ให้เรามาเปลี่ยนโทเค็นด้วยนะครับนะ อันนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับ แบบง่ายๆเลย โอเคครับ สวัสดีครับ